ยังไม่รู้จักกันมากพอหรือลึกซึ้งพอในระดับประชาชน รัสเซียเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลมีความน่าสนใจในหลากมิติ รัสเซียในปัจจุบันเนี่ยเป็นสังคมดิจิทัลเต็มรูปแบบ ผมมองว่าคนรัสเซียเขามีความจริงใจนะเขาให้คุณค่าของของความเป็นเพื่อนเยอะมาก คือรัสเซียไม่ใช่ประเทศคอมมิวนิสต์ต่อไปแล้ว ตอบคำถามท่านที่ดีว่าคนรัสเซียกลุ่มไหนที่รู้จักเมืองไทย ดีที่สุดหรือมากที่สุดก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยว แต่เป็นความรู้จักที่ไม่ลึกซึ้งเท่าไหร่
Spokesman Live คุยรอบโลกกับโฆษกกต.
ก็นึกถึงว่ารัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่มาก แล้วก็ไซบีเรียนะคะ คนไซบีเรียแล้วก็บวชหัวหอมค่ะ
ไข่ปลาคาเวียร์ครับ ประธานาธิบดีปูตินครับ ที่ส่วนตัวที่รู้สึกนะครับก็คือคนรัสเซียเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจัง แล้วก็เข้มแข็ง แล้วก็เข้มข้นดุดันประมาณนี้ครับ
นึกถึงอากาศที่หนาว มีหิมะ มองไปทางไหนก็เห็นสีขาวทั่วเมืองไปหมดเลย
จะนึกถึงผลไม้ไทยและอาหารไทย
Spicy food, orchids, elephants.
Thai music, Koh Phangan, ก๋วยเตี๋ยว
วันนี้รายการ Spokesman Live จะไปหาคำตอบกันนะครับ เดี๋ยวผมขอต่อสายถึงท่านทูตศศิวัฒน์ว่องสินสวัสดิ์นะครับ เอกอัครราชทูตณกรุงมอสโกนะครับ ตอนนี้ท่านทูตมาอยู่กับเราแล้วครับ ตอนนี้ประเทศรัสเซียเป็นอย่างที่เราเข้าใจไหมครับท่านทูตครับ
คำถามอันนี้คือผมขอตอบคำถามด้วยคำถามก็คือว่าเราจะดูจากความเข้าใจของใคร ดูจากความเข้าใจของทั้งคนไทยสามคนคนรัสเซียสามคนที่ได้พูดไป หรือว่าเราจะดูจากความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ ถ้าผมอยากจะดูจากคนทั่วไปมากกว่า พูดถึงคนไทยแล้วกันว่าว่าเรามีความเข้าใจกับกับรัสเซียมากน้อยแค่ไหน ถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นข้อข้อเท็จจริงหรือว่าหรือว่าสิ่งที่มัน ลักษณะคุณสมบัติของของประเทศรัสเซียจริงๆเนี่ยเราเราทุกคนก็ทราบดีว่ามันเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน อย่างทางเขตตะวันออกไกลของของรัสเซียเนี่ยผมบินไปจากมอสโกเนี่ยใช้เวลาพอๆกับที่ผมบิน กลับเมืองไทย อันนี้อันนี้ก็สะท้อนภาพความกว้างใหญ่ไพศาลของประเทศรัสเซีย นี่ในแง่สังคมวัฒนธรรมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเรารับทราบกันมากน้อยแค่ไหนว่าจริงๆแล้วรัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ก็ต้องยกตัวอย่างทางทางตะวันออกไกลอีกเช่นกันว่าคือคือถ้าท่านทิบดีไปเดินแถวแถวไซบีเรีย ท่านจะเจอคนที่ที่หน้าตาหน้าเหมือนผมอย่างเงี้ยเดินกันอยู่อยู่เต็มท้องถนน ซึ่งเราก็คงคงจะไม่ได้เรียกว่าเป็นเป็นฝรั่ง เป็นก็หน้าตาแบบเอเชียธรรมดาแต่อันหนึ่งที่ผมอยากจะตั้งประเด็นตั้งแต่ตอนนี้เลยก็คือว่าผมไม่แน่ใจว่าเรายังมีความเข้าใจหรือเรายังมองรัสเซียเป็นประเทศคอมมิวนิสต์อยู่หรือเปล่าคือรัสเซียไม่ใช่ประเทศคอมมิวนิสต์อีกต่อไปแล้ว ส่วนจะเป็นประเทศแบบไหนการปกครองแบบไหนอันนั้นมันก็ขึ้นอยู่ว่าเราเราจะมองจากแว่นของอะไรนะระบบเศรษฐกิจเป็นอย่างไรหลายๆคนก็คงทราบดีว่ารัสเซียก็มีตลาดหุ้นมีมีการค้าระหว่างประเทศมีการลงทุนจากต่างประเทศมากมายเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะสรุปว่า รัสเซียเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลมีความน่าสนใจในหลากมิติ ทั้งการเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมแล้วก็เป็นอะไรที่น่าค้นหานะฮะผมเองมาอยู่ที่นี่ปีกว่าแล้วก็ยังค้นหารัสเซียไม่ไม่ครบถ้วนนะก็คงจะค้นหาต่อไปครับ
ผมอยากขอให้ท่านทูตช่วยเล่าถึงสิ่งที่คนไทย ยังไม่รู้จักเกี่ยวกับรัสเซียเอาขอสักห้าอย่างครับ
ก่อนก่อนที่ผมจะมาประจำการที่กรุงมอสโกเนี่ยผมก็พยายามคุยคุยกับเพื่อนๆคนไทยส่วนใหญ่จะพูดกันถึงว่าจัตุรัสแดงโบสถ์หัวหอมบัลเล่บอลชอยแน่นอนทุกคนรู้จักท่านประธานาธิบดีปูตินทุกคนพูดถึงวอดก้าคาเวียร์จริงๆแล้วเนี่ยผมผมอยากจะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับรัสเซียที่บางครั้งเนี่ยเรายังจะไม่ได้ทำความรู้จักกับมันให้ดีพอนะ ผมเริ่มจากเรื่องในประวัติศาสตร์แล้วกันหลายๆคนเคยเห็นรูปที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทรงฉายพระรูปร่วมกับซาร์นิโคลัสที่สองแล้วเราก็ทราบดีว่าอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับกับรัสเซียหรือจักรวรรดิรัสเซียในขณะนั้นเนี่ยรูปนั้นเนี่ยมีมีความหมายในความสัมพันธ์แล้วก็มีประโยชน์ในในทางการเมืองระหว่างประเทศสำหรับประเทศไทยแต่เราไม่ได้ศึกษาหรือว่าเราไม่ได้รับรู้ไปในรายละเอียดเลยว่าอันนี้ผมผมพูดถึงคนทั่วไปนะไม่ได้พูดถึงนักวิชาการด้านรัสเซียศึกษาเราไม่ได้รับรู้ในรายละเอียดเลยว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงมีสายพระเนตรที่กว้างไกลขนาดไหนแล้วก็ทรงมีพระวิสัยทัศน์ที่ล้ำลึกมากนะเพราะว่าความสนิทสนมระหว่างพระองค์ท่านกับซาร์นิโคลัสที่สองเนี่ยเริ่มตั้งแต่สมัยที่ซาร์นิโคลัสยังเป็นมกุฎราชกุมารและเสด็จมาแถวแถวภูมิภาคท่านก็ทูลเชิญให้ให้ซาร์นิโคลัสมาเยือนประเทศไทยในขณะนั้นยังเป็นมกุฎราชกุมารท่านก็ทรงเริ่มความสัมพันธ์ส่วนตัวส่วนพระองค์เนี่ยจนกระทั่งในที่สุดเมื่อซาร์นิโคลัสได้กลายเป็นกษัตริย์ในเวลาต่อมาก็มีการนับถือกันเหมือนเป็นพี่น้อง มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์บางบางชิ้นที่ที่เอ่ยถึงขนาดที่ว่าซาร์นิโคลัสเนี่ยถือว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นพระเชษฐาคือเหมือนเป็นพี่ชายทีนี้ถ้าเลื่อนขึ้นมาในในยุคไม่ถึงกับปัจจุบันมากแต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศของไทยก็คือในช่วงสงครามอินโดจีนผมไม่แน่ใจว่าคนทั่วไปทราบกันมากน้อยแค่ไหนว่าในการเยือนสหภาพโซเวียตของท่านนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเนี่ยคือท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยประเด็นหนึ่งที่ได้มีการหารือกันระหว่างท่านนายกเปรมกับผู้นำของสหภาพโซเวียตในขณะนั้นเนี่ยคือเรื่องปัญหาอินโดจีนเราทราบดีว่า ในช่วงนั้นเนี่ยเวียดนามมีอิทธิพลในในแถบอินโดจีนมากแล้วก็มี ทหารอยู่ในกัมพูชาอยู่อยู่จำนวนไม่น้อยซึ่งเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงของเราแต่หลังจากที่ท่านนายกเปรมได้หยิบยกเรื่องนี้กับกับทางผู้นำของสหภาพโซเวียตเนี่ยในปีเดียวกันนั้นเองเนี่ยไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยเวียดนามก็ถอนทหารกว่า ห้าหมื่น คนออกจากกัมพูชาแล้วก็นำไปสู่ความการคลี่คลายปัญหาสงครามอินโดจีนในในเวลาต่อมาทีนี้ขยับขึ้นมาอีกในในในยุคค่อนข้างจะปัจจุบันเลยนะฮะรัสเซียในปัจจุบันเนี่ยเป็นสังคม ดิจิทัลเต็มรูปแบบแล้วอย่างเช่นผม ไปตามร้านค้าซื้อกาแฟหนึ่งถ้วยแทนที่ผมจะต้องเปิดกระเป๋าสตางค์หาแบงค์ย่อยเหรียญอะไรมาจ่ายผมสามารถใช้ credit card แตะปุ๊บซื้อกาแฟหนึ่งถ้วย ซื้อโค้กหนึ่งขวดน้ำเปล่าหนึ่งขวดอะไรได้ได้อย่างสบาย เดินไปตามท้องถนนมีสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้เช่าก็ใช้บัตรเครดิต เช่าเสร็จปุ๊บคืนก็แตะบัตรเครดิตคืนจบอันนี้เป็นสังคมรัสเซียในในยุคปัจจุบัน นะฮะอีกอันหนึ่งที่ผมขอยกในแง่วัฒนธรรมบ้างนะ
สามเรื่องนะครับนี่เรื่องที่สี่นะครับเรื่องวัฒนธรรมเรื่องที่สี่
เรื่องที่สี่เป็นเรื่องดนตรีแจ๊สนะฮะ
ครับ
ท่านท่านที่ดีทราบไหมว่าดนตรีแจ๊สเนี่ยเข้ามาในรัสเซียเนี่ยปีนี้จะเป็นปี ที่หนึ่งร้อยพอดีศิลปินแจ๊สไม่น้อยของของรัสเซียที่มีโอกาสไปแสดงในใน เวทีที่สำคัญสำคัญของของวงการดนตรีโลกไม่ว่าจะเป็นที่นิวยอร์กหรือว่า Preservation Hall ที่นิวออร์ลีนส์ก็มีการปฏิสัมพันธ์กันมากมาย เรื่องแจ๊สเนี่ยเป็นเป็นเป็นอันหนึ่งที่ที่ผมกำลังจะเอามาใช้เป็นไม่อยากจะใช้คำว่า soft power แต่ว่าเป็นการเชื่อมโยงทางด้านวัฒนธรรมสมัยใหม่ระหว่างไทยกับรัสเซีย ประเด็นสุดท้ายเรื่องที่ห้า
ครับ
ไม่แน่ใจว่าท่านทิบดีเคยชม ซีรีส์วายเรื่อง KinnPorsche หรือเปล่ามันเป็นของไทยนะ
ยังครับเป็นไงครับ
คงคงไม่ต้องไม่ต้องเล่าเรื่องย่อแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นกับตาก็คือว่าวัยรุ่นจำนวนไม่น้อยของรัสเซียที่ที่ได้ชมซีรีส์เรื่องนี้นะแล้วเมื่อเร็วๆนี้เองเนี่ยเมื่อครั้งที่เราจัดงานเทศกาลไทยที่ที่กรุงมอสโกเอ่อเราเชิญ คุณกบทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรีมามาแสดงมาร้องเพลง แล้วก็เผอิญกบทรงสิทธิ์เล่นเป็นตัวพ่อในในซีรีส์ KinnPorsche เนี่ยตอนที่กบขึ้นแสดง รอบแรกเนี่ยเราทุกคนงงว่าทำไม เด็กๆวัยรุ่นรัสเซียมามากรี๊ดกบทรงสิทธิ์ ซึ่งจริงๆแล้วมันเขาเป็นเขาเป็นศิลปินรุ่นรุ่นที่ผมหรือท่านทิบดีกำลังกำลังเรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ที่ผมคิดว่า สามารถที่จะเอามาเป็นเป็นจุดเชื่อมต่อกันได้ระหว่างระหว่างไทยกับรัสเซียแล้วก็เป็นสิ่งที่ เราอาจจะยังไม่รู้จักหรือว่าเราอาจจะยังไม่ไม่ตระหนักรู้สักเท่าไหร่นะก็เป็นเป็นความพยายามของของสถานเอกอัครราชทูตที่ที่จะยกเอาประเด็นเหล่านี้เนี่ยมามาใช้ในการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับรัสเซียโดยเฉพาะยิ่งความสัมพันธ์ในระดับประชาชนกับประชาชน
ประเทศไทยในความคิดของคนรัสเซียเนี่ยเป็นอย่างที่คนไทยในคลิปพูดจริงหรือเปล่าครับ
คือผมไม่อยากจะตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกนะแต่ว่าเอาจากประสบการณ์ตรงของผมก็คือว่าที่ไม่เหมือนกับในเมืองไทยหรือว่าไม่เหมือนกับเวลาที่เราเดินไปตามท้องถนนในในกรุงเทพก็คือว่าเราคงไม่แบบอยู่ดีๆไปยิ้มให้ใครโดยที่ไม่รู้จักแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อรู้จักกันแล้วเนี่ย ผมมองว่าคนรัสเซียเขาเขามีความจริงใจนะฮะเขาให้คุณค่าของของความเป็นเพื่อนเยอะมาก คือถ้าท่านทิบดีมีมีเพื่อนคนรัสเซียเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วเนี่ยท่านขออะไรก็ได้ ในเรื่องที่เขาให้ได้นะฮะ แล้วอีกอันหนึ่งที่ที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่าสังคมรัสเซียมีลักษณะคล้ายๆสังคมสังคมของของเอเชียอย่างหนึ่งก็คือว่า จะมีความสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติที่ที่แน่นแฟ้นมากแล้วก็เป็น ครอบครัวมักจะเป็นครอบครัวใหญ่ มีพ่อแม่ ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาอะไร แล้วเราก็จะให้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากแต่อีกประเด็นหนึ่งที่ผมมองว่ามันสะท้อน ความอ่อนโยนในในอุปนิสัยของคนรัสเซียก็คือว่าเขาเป็นคนที่รักศิลปะถ้าท่านทิบดีเดินเข้าไปในในมิวเซียมหรือในในแกลเลอรี่หรือแม้กระทั่งในโรงละครของรัสเซียเนี่ยท่านจะเห็นครอบครัวเข้าไปชมงานศิลปะเข้าไปชมการแสดงด้วยกันนะฮะแล้วแล้วก็ ชมด้วยความซาบซึ้งคือคือไม่ใช่แค่เดินผ่านถ่ายรูปแล้วก็แล้วก็ออกมาแต่ว่าเขาเขา มีความซาบซึ้งในในศิลปะจริงๆซึ่งผมผมมองว่าอันเนี้ย มันมันสะท้อนความ อ่อนโยนในในจิตใจของของคนรัสเซียออกมาได้ในในระดับหนึ่ง
ดูครับคนรัสเซียกลุ่มไหนที่รู้จักประเทศไทยเป็นอย่างดีครับ
ตอบคำถามท่านดีว่าคนรัสเซียกลุ่มไหนที่รู้จักเมืองไทย ดีที่สุดหรือมากที่สุดก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวแต่เป็นความรู้จักที่ไม่ลึกซึ้งเท่าไหร่ หรือยังไม่รู้จัก ประเทศไทยในแง่มุมอื่นผมยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ทางสถานเอกอัครราชทูตกำลังพยายามที่จะส่งเสริมก็คือว่า ผมอยากจะให้คนรัสเซียรู้จักประเทศไทยในแง่ของศิลปะวัฒนธรรมให้มากขึ้น นะ โดยที่ผมเอาไปโยงกับแหล่งท่องเที่ยวที่อาจจะยังไม่เป็นที่นิยมมากนักในในหมู่นักท่องเที่ยวรัสเซียอย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยซึ่งมีมีศิลปะวัฒนธรรม ที่ที่น่าตื่นตาตื่นใจและผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นที่น่าสนใจสำหรับคนรัสเซีย
ดีครับเชียงใหม่ก็ดีครับบ้านผมก็อยู่เชียงใหม่เหมือนกันครับท่านทูตช่วยโปรโมทเชียงใหม่หน่อยครับ
แต่ในภาพรวมเนี่ยมีมีประเด็นหนึ่งที่ผมผมจะเอามาเอามาใช้พูดกับคนรัสเซีย ว่าอยากจะให้เขาเขาเข้าใจเราให้มากขึ้นก็คือเอ่อภาษาอังกฤษจะก็คือคำว่า Thai hospitality คือทุกอย่างที่เขาสนใจเนี่ย มันมันจะสมบูรณ์แบบไม่ได้เลยถ้าเขาไม่ได้สัมผัสถึง Thai hospitality ผมยกตัวอย่างเช่น นวดแผนไทยเนี่ย แน่นอนว่าเป็นที่นิยมมากในรัสเซียแต่ว่า อันนี้เป็นความเชื่อและของผมนะฮะก็คือว่า ไม่ใช่ว่าใครก็ตามหรือคนที่ไหนก็ตามมาเรียนนวดที่วัดโพแล้วเราจะนวดได้เหมือนอย่าง พนักงานนวดพนักงานสปาของไทย แน่นอนตามสปาตามตามร้านนวดในในในรัสเซียเนี่ยจะมีพนักงานนวดมาจาก บาหลีมาจากอินโดนีเซียหรือว่าแม้กระทั่งอินเดียนะครับแล้วก็มาทำอย่างที่ บอกกันว่าเป็นไทย massage ซึ่งอันเนี้ยผมพยายามที่จะ บอกคนรัสเซียให้ให้เห็นความแตกต่าง ระหว่าง นวดแผนไทยที่ นวดโดยคนไทย กับนวดแผนไทยที่นวดโดยคนประเทศอื่นซึ่งเท่าที่ผมสดับตรับฟังมาเนี่ยเขารู้สึกนะ บรรยากาศหรือว่า feeling อะไรที่ที่เขาได้จากจากการนวดเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่พยายามที่จะสร้างความตระหนักรู้ในหมู่คนรัสเซียให้มากขึ้นนะเพราะฉะนั้นใน keyword ของมันก็คือเรื่อง Thai hospitality
โอ้นี่นี่ก็ครั้งแรกนะครับที่ผมได้ยินว่ามีคนชาติอื่นไปไปไปทำงานนวดแล้วก็ไปบอกว่าเป็นนวดแผนไทยซะด้วย ก็โยงไปถึงว่าที่รัสเซียครับท่านทูตมี มีคนไทยอยู่เยอะไหมครับคนไทยที่เขาไปทำงานทั้งทำงานนวดทั้งทำงานด้านต่างๆนะครับอยู่ที่ไหนทำอะไรกันบ้างครับมีมีอยู่เยอะไหมครับ
โดยโดยรวมแล้วในปัจจุบันเนี่ยมีคนไทยอยู่ในรัสเซียประมาณ สองพัน คนนะเชื่อว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนที่มาทำงานในร้านนวดหรือสปา นอกจากนั้นก็จะมีนักเรียนอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แล้วท่านอธิบดีพูดถึงเรื่องอากาศหนาวเนี่ย จริงๆมีคนไทยอยู่ส่วนใหญ่ก็อยู่ตามเมืองใหญ่ๆนะเช่นมอสโกหรือเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก แล้ว เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กก็อากาศไม่ได้อุ่นนะอากาศหนาวกว่ามอสโกด้วยซ้ำแต่ว่าก็มีมี มีคนไทยที่ที่ทำงานอยู่ที่นั่นซึ่งทางสถานเอกอัครราชทูตเองเนี่ยก็พยายามที่จะออกไปหา ออกไปพบปะ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงทำงานเป็นยังไง ใช้ชีวิตอยู่ในรัสเซียเป็นยังไงอากาศหนาวโอเคไหมส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ก็มีความเป็นอยู่ที่ที่โอเคที่มีความสุขนะฮะแล้วก็เราก็ดีใจอย่างที่เรียนคือคือคือที่คนไทยก็ดีใจที่ได้พบกับเรานะมันก็ก็เป็นสิ่งที่เกื้อกูลต่อต่อจิตใจซึ่งกันและกัน
ท่านทูตครับวลาดิวอสต็อกนี่ดูฟังดูไกลแสนไกลครับคนไทยไปทำอะไรครับที่วลาดิวอสต็อก
ทำงานร้านนวดอะครับ ทำงานร้านร้านสปาร้านอะไรผมไปเยี่ยมเขาถึงถึงที่ร้านนวดเลย สวยที่เดียวร้านนวดแบบดีเป็นเป็นเป็นสถานประกอบการที่ที่ดูดีมาก แล้วก็อยู่ริมทะเล ผมเห็นแล้วก็ก็สบายใจ
ท่านทูตครับท่านทูตว่าการที่คนในระดับประชาชนนะครับคนไทยคนรัสเซียเนี่ย ยังรู้จักกันไม่ดีพอเพราะว่าอยู่กันห่างไกลเนี่ยนะครับอันนี้ส่งผลต่อความสัมพันธ์ของไทย กับรัสเซียในระดับประเทศไหมครับ และเป็นยังไงครับการที่เราไม่รู้จักกันอย่างนี้ครับ
ในในระดับประเทศเนี่ยผมผมคิดว่าไม่มีผลนะฮะอันนี้พูดถึงว่าในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยเนี่ยเพราะว่า ในระดับประเทศเนี่ยผมมองว่าเรามีพื้นฐานที่แข็งแรง ก็คือความสัมพันธ์ในระดับสูงที่เริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแน่นอนว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสหภาพโซเวียตเนี่ย ก็หยุดชะงักไปบ้างด้วยด้วยเหตุผลด้านอุดมการณ์ทางการเมือง แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเราเราก็ มีความสัมพันธ์ในในระหว่างประเทศในระดับการเมืองที่ที่ใกล้ชิดแล้วก็แล้วก็ อยู่ในระดับที่ดี แต่ ยังไม่รู้จักกันมากพอหรือลึกซึ้งพอในระดับประชาชนเนี่ยผมมองว่ามันส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่แน่ๆเลยก็คือว่า เราอาจจะยังไม่รู้วิธีการทำธุรกิจหรือวัฒนธรรมในเชิงธุรกิจระหว่างกันมากพอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ที่ผมพยายามที่จะ ทำให้ คนไทยกับคนรัสเซียได้รู้จักกันให้มากขึ้นให้ลึกซึ้งมากขึ้นเพราะผมเชื่อว่าเมื่อเรามีมีความเข้าใจกันแล้วมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันมากขึ้นแล้วเนี่ย เราจะมองเห็น และเรากล้าที่จะแสวงหาโอกาสทางธุรกิจระหว่างกันมากขึ้น
ก็ เป็นกำลังใจให้ท่านทูตนะครับผมคิดว่าคงมีอะไรหลายๆอย่างกิจกรรมหลายๆอย่างที่ท่านทูตเตรียมไว้ที่จะทำให้ ความใกล้ชิดความรู้จักกันระหว่างประชาชนไทยกับประชาชนรัสเซียได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ
ท่านท่านทิบดีพูดถึงกิจกรรมทางสถานเอกอัครราชทูตพยายามทำที่จะให้ให้คน เรารู้จักกันมากขึ้นเนี่ยผมเลยขออนุญาตขายของนิดหนึ่งได้ไหม
โอ้ยินดีครับ
เริ่มจากเมื่อกี้เมื่อกี้ผมพูดไปนิดหนึ่งเรื่องเรื่องงานเทศกาลไทย ก็แน่นอน เราเราก็เราก็มีรูปแบบของของงานเทศกาลไทยอย่างที่เราจัดกันโดยสถานทูตของเราต่างๆทั่วโลก แต่ว่าปีนี้เนี่ย ผมผม ปรับนิดหนึ่งสำหรับงานเทศกาลไทยที่มอสโกก็คือว่า ผม ไม่ ต้องการที่จะยัดเยียดความเป็นไทยในความคิดของคนรัสเซีย แต่ผมอยากจะให้เขาเห็นว่าศิลปะวัฒนธรรมของไทยกับรัสเซียเนี่ยสามารถไปด้วยกันได้ ผมตั้งใจที่จะทำให้เขาเห็นว่าวัฒนธรรมไทยกับรัสเซียเนี่ยอยู่ร่วมกันได้หรือว่าสามารถนำเสนอแล้วก็สามารถ appreciate ด้วยกันได้ เพราะในงานเทศกาลไทยปีนี้เนี่ย การแสดงบนเวทีเนี่ยก็เลยมีการแสดงทั้งไทยและรัสเซียเช่นผมผมเชิญ กบทรงสิทธิ์มาร้องเพลงร่วมกับวงแจ๊สของของดอกเตอร์ภาธรศรีกรานนท์นะในขณะเดียวกันผมก็เชิญนักร้องของของ The Voice รัสเซียเนี่ยแล้วก็มีเรามีการแสดง นาฏศิลป์ไทย ในขณะเดียวกันผมก็ให้รัฐบาลกรุงมอสโกเนี่ยเขาจัดการแสดงด้านวัฒนธรรมของเขามาแสดงบนเวทีของเราด้วย เพราะฉะนั้นคนรัสเซียที่มาเที่ยวงานเทศกาลไทยเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ชมศิลปะวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศในในโอกาสเดียวกันในแง่อาหารผมมีทั้งบูธที่ขายอาหารไทยขายผัดไทยขายต้มยำกุ้งแต่ก็มีบูธอาหารพื้นเมืองมาขายด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้น บรรยากาศในงานเทศกาลไทยที่กรุงมอสโกปีนี้เนี่ยก็คือว่าเขาอยู่ในกรุงมอสโกแต่เขาสามารถ enjoy กับกับอาหารกับศิลปะวัฒนธรรมไทย ไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะให้ให้เกิดความรู้สึกอย่างที่ผมเรียนว่าที่มันเป็น home away from home นะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมต้องการที่จะทำ soft sell คือคือผมผมไม่อยากจะยัดเยียดอะไร เข้าไปในในการรับรู้ของของ ของคนรัสเซีย ผมเลยมีอีกโครงการหนึ่งก็คือว่าผมจะพาคณะ อินฟลูเอนเซอร์รัสเซียไปเมืองไทย อินฟลูเอนเซอร์ในที่นี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจ้างบล็อกเกอร์หรือว่าบล็อกเกอร์มืออาชีพให้เขาไปไปเที่ยวเมืองไทยและทำสกู๊ปหรือว่าถ่ายรูปลง Instagram ลงลงโซเชียลมีเดียของเขานะแต่ว่าเป็น ผมเข้าใจว่าเขาเรียกว่า organic influencer คือคนที่มาจากหลากหลายสาขา แล้วก็มีแฟนคลับในในกลุ่มของตัวเอง อย่างเช่นก็มี เชฟ คนหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีคนที่มาจากวงการศิลปะวัฒนธรรมอีก สองสาม คน วงการภาพยนตร์ของรัสเซียอีกหนึ่งคน แล้วก็คนที่เป็นบล็อกเกอร์โดยอาชีพมีสองคน แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยเขาออกค่าเดินทางไปเมืองไทยเอง แล้วเราดูแลทุกอย่างที่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ผมบอกเขาว่าทริปนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าผมเป็นเพื่อน และผมพาเพื่อนรัสเซียไปเที่ยวเมืองไทย แล้ว โชว์ให้เพื่อนเห็นว่าเราดูแลเพื่อนเรายังไงในในประเทศไทย แล้วเขาประทับใจอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับเขา แล้วให้เขามาเผยแพร่ต่อกันเอง
ก็เป็นโครงการความคิดริเริ่มของสถานทูตณกรุงมอสโกครับที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านทูตครับในในไปในที่ที่อาจอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก นะครับอันนี้ทางกรมสารนิเทศเราก็พร้อมที่สนับสนุนท่านทูตนะครับอย่างอย่างเต็มที่นะครับท่านทูตท่านทูต มีอะไรก็บอกกล่าวเรามาอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราอยากให้ให้เกิดขึ้นมากขึ้นนะครับเป็นเป็นออร์แกนิก สิ่งสิ่งที่เกิดขึ้น น่าน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ ผลตอบรับจะเป็นอย่างไรต้องไปดูในตลาดรัสเซียนะครับว่าว่าว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
ของฝากที่ผม นำมาเซอร์ไพรส์ท่านอธิบดีเนี่ยมันเป็นเกมกด แล้วมันเป็นเกมกดที่คิดค้นโดยวิศวกรชาวรัสเซียหรือว่าสหภาพโซเวียตในขณะนั้นตั้งแต่ปีพันคศพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยไอ้ไอ้เกมกดอันนี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมไปไปทั่วโลกนะแล้วก็ ยังยังยังอยู่ในความทรงจำของของหลายๆคนรวมทั้งตัวผมเองด้วย และผมเชื่อว่าท่านอธิบดีก็คงคงจะเคยเล่นเล่นเกมนี้มาก่อน
ครับมันคือเจ้าของสิ่งนี้ใช่ไหมครับทุกครับนะครับที่อยู่บนมือผมเนี่ยนะครับผมจะขอมอบให้แฟนรายการนะครับที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาใต้โพสต์ของเราเนี่ยนะครับเป็นคนแรกนะครับว่า ของสิ่งนี้คืออะไรนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับท่านทูตที่กรุณาให้ความรู้ สร้างความรู้จักกันให้มากขึ้นระหว่างคนไทยกับคนรัสเซียนะครับแล้วก็ได้เกริ่นนำเป็นไฮไลท์ ถึงกิจกรรมของสถานทูตที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ผมว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีอย่างยิ่งนะครับกระทรวงการต่างประเทศ สนับสนุนท่านทูตเต็มที่ครับเราหวังว่าคงจะได้มีโอกาสได้ร่วมในกิจกรรมของท่านทูตด้วยนะครับน่าสนุกครับวันนี้ขอบคุณท่านทูตนะครับศศิวัฒน์ว่องสินสวัสดิ์นะครับเอกอัครราชทูตณกรุงมอสโกนะครับที่มาร่วมรายการ Spokesman Live กับเราในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณท่านทูตครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
Spokesman Live คุยรอบโลกกับโฆษกกต.